มาเฟียมาเฟียตะวัน
ลุยเว้ย ลองของลองของ
นึกว่าแน่ที่แท้ก็หมาบุกเหมือนเดิมนี่หว่า
เออ อาต้า
เก่งจัง
ลืมไม่ได้ไงอ่ะ
คือ อาหง
อาหงอะไรอาต้า
อาหงอี อาหงอีตายแล้ว
น้องอิงเอ้ย พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเหตุการณ์มันจะกลายเป็นอย่างนี้
ก็ถ้าคราวนั้นนะเจ้าพ่อหลีไม่ทำร้ายเง็กซาอุ้ยมันก็คงไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นหรอก
ไม่เอาน้องอิงพี่ไม่อยากให้น้องอิงโทษเจ้าพ่อรู้ไหมเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันหักห้ามใจกันไม่ได้นะน้องนะ
เออ ฉันก็เห็นเหมือนกับพี่กำชัยนะจ๊ะ
อัวตั้งใจจะเปิดโปงเบื้องหลังของอาคังแล้วก็จอมราชนี แต่งานเนี้ยอัวคงทำคนเดียวไม่สำเร็จ อัวก็เลยต้องมาตามเฮียรักแล้วก็ทุกๆคนที่นี่
ช้าไปแล้วครับเฮียต้านี่ไม่รู้เลยไงว่าเฮียรักกับพี่สาลี่เนี่ยออกจากการเป็นมาเฟียไปแล้วเออ ไอ้เปียก แล้วลือรู้ได้ยังไงวะเอาสันดานอย่างฉันแอบฟังไง
อืม อาต้า อัวขอคิดเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ
เราจะต้องกลับไปจริงๆเหรอเฮีย
เธอคิดว่าไงอะสาลี่
ใจหนึ่งอะนะ ฉันก็อยากใช้ชีวิตสงบสุขอยู่ที่นี่ แต่อีกใจหนึ่ง ฉันก็เป็นห่วงฝั่งทางนู้น เพราะถึงยังไงอ่ะ อากงก็ได้ฝากฝังฉันเอาไว้
แต่ฉันไม่อยากให้เธอไปเลยสาลี่ มันเสี่ยงอันตรายมากนะ
ถ้าเฮียไปอ่ะ ฉันก็ไปด้วย อันตรายแค่ไหนฉันก็ไม่กลัวหรอก
สาลี่
ไม่เอาไหน เรื่องแค่นี้ก็ทำไม่สำเร็จ
เฮียระวัง
แมวนะจอมราชินี ไอ้สาลี่มันก็หมดอำนาจไปแล้วอ่ะ เราจะฆ่ามันเมื่อไหร่ก็ได้นะ
แต่อัวต้องการล้างแค้น ล้างแค้นเดี๋ยวนี้ แล้วหลังจากนั้นลือต้องจับคุณหนูเหมยมาแต่งงานให้ได้ สองแก๊งจะได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเข้าใจไหม
เออ ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอัวจะรีบจัดการให้แล้วกัน
คนตระกูลหลี่ทุกคนต้องตาย อัวจะเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว
นี่ ไอ้จอมดัชนี ไอ้หน้าดำ เก่งกับคนที่ไม่มีทางสู้โธ่แน่จริงถอดพลังแล้วมาสู้กันตัวตัวสิวะ
ทีต่อหน้ามันไม่กล้า
เฮียมันมีพลังอ่ะ เฮียคัง ว่าว่าจอมดัชนีมันบ้าไปแล้วแน่ๆเลย มิน่าเจ้าพ่อหลีถึงได้ฆ่ามันอ่ะ
ปล่อยให้มันบ้าไปก่อนเถอะ มันอยู่ได้อีกไม่นานหรอก
อะไรนะเฮีย เฮียมีทางจะสู้กับมันได้เหรอ
เมื่อก่อนไม่มี แต่ตอนนี้ อัวมีแล้ว หลิวฟาง
นี่ไอ้ช่างจะลองดีกับผีกระเทยใช่ไหมฮะเรียกมันทำไม
เฮ้ย หลิวฟาง อัวมีแหวนหัวพยัคฆ์อยู่ หรือต้องฟังคำสั่งอัว
ไว้ใจ ช่วยทีเรา โอ้ ไม่ได้
ขอคารวะนายท่าน
ไปเตรียมตัวให้พร้อม ว่าจะให้หรือฆ่าคนคนหนึ่ง
ฆ่าใครอะฮะ
จอมดัชนี
จอมดัชนี ไว้ตาย
เดี๋ยวอาต้า
อาต้า นี่เราจะไปไหนกันเหรอ
ถ้าเราต้องการจะปราบจอมดัชนีแล้วก็ เราต้องไปตามหาคนคนหนึ่ง
ใครอาต้า
คนคนนี้เนี่ย คืออดีตยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแก๊งเรา เป็นปู่ของหลิวฟาง ชื่อหลิวเฟย
เฮ้ยหลิวเฟยเหรอ แต่อีถอนตัวไปแล้วนะอาต้า แถมอียังเคยสาบานอีกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงการนักเลง
แต่อีเนี่ยเคยเป็นอาจารย์ของเฒ่าแก่ลีนะ ถ้าเกิดว่า อีได้เห็นหน้าของนายน้อยสาลี่เนี่ย อาจจะใจอ่อนขึ้นมาก็ได้
อาต้า แต่อีอายุเกือบร้อยแล้วนะจะสู้ไหวเหรอ
ฝ่ามือมังกรพังงกกลางทุ่ง หนึ่งในสิบแปดขบวนท่า ฝ่ามือพิชิตมังกร ยังมาจากเมืองเลิม หากจองดัชนีคือสุดยอดของฝีมือ มันจะมีสิ่งใดเล่า ที่เหนือกว่า
อยู่ก็มีเรื่อง